จุกเอ้ยไม่ไปกับเขาเหรอเนี่ยจุก
ไปไหนครับ
มึงไม่ไปเหรอ
เออนั่นดิ
ให้ผมไปไหน เขาไปเขาผมยังไม่รู้เป้าหมายเขาเลยว่าไปไหนกัน
อ๋อในคลิปมันไม่มีมึงใช่ไหม
ผมอยู่หลังเครื่องบินไงผมอยู่หลังเครื่องบินมีใครรู้หรอ
กลัวออกไปแล้วไม่มีใครรับป่ะมึงอ่ะ
ออกไปผมไปหานอนอยู่ข้างทางแล้ว
พี่หานครับพี่หาน
ครับ
อุ้มผมไว้ทีผมขอเข้านะแป๊บนึง502ครับ
ลุงสวัสดีครับ
พี่จุกพี่จุก
ขอเข้านะแป๊บ
พี่จุก พี่จะกลับ UF ไหมพี่
พี่ให้น้องๆพี่ตัดต่อแล้ว
UFO หรือว่าอะไร
โอ้ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนนะมึงอะ
พี่ขอเป็นแบบพวก
UF
UFO
นะเว้ย UFO ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนเนี้ยมึงทำที่ว่าขาดกี่คนสล็อตเนี่ยไอ้เหี้ย
จุกจะกลับ UFO ครับลุง เดินคนรีหลอดนะ
เวทมึงไม่ต้องหามือโปรเก่งๆมาแล้วล่ะเวท
ใครอะลุงผมไม่มีญาติไม่มีอะไรเลยอะ
มึงตอบแบบสิ้นหวังจังอะ
นี่ไงในติดเปล่าอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
ถือไว้ใหม่โอ้ไอ้เหี้ยผมจะบอกให้นะไอ้สัตว์แล้วกูก็ไม่อยากพูดนะไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยกูไม่เคยแพ้มึงอะ skill play กูกับมึงอะไอ้เหี้ยมันต่างไอ้สัตว์จริงๆถ้ากูได้ขยันซ้อมหน่อยนะมึง
ครับแต่ว่ามันมาได้สิ้นเดือนนะครับ
นี่เพิ่งต้นเดือนเองครับ แล้วน้องเองอ่ะน้องที่มาคนตีเองวันนั้นอ่ะไอ้แฟง
อะไรนะพี่
ที่มาคนตีเองวันนั้นอ่ะที่มาต่อย
แต่ก็ดี ถ้ามันทำให้ผมมีไฟเล่น GTA กลับมานะ
คนพร้อมลั่นอ่ะมีใครพร้อมลั่นป่ะ
ถ้ามันจะทำให้ปลุกไฟในตัวผมได้อ่ะ
ไอ้ยอนไม่พร้อมลั่นแล้วมันแฟร์เบลไปแล้ว
ผมก็เริ่มหมดไฟกับ GTA แล้วแหละเอาจริงๆอ่ะ
พี่อยากได้คนจากพึกพาไหม ให้อยู่แบบคนสองคน
กูไม่อยากได้แบบนั้นอ่ะกูอยากได้แบบหาเองอ่ะ ในความคิดกูอ่ะกูอยากได้หาเองอ่ะกูอยากได้หาเอง
เอง
หายากตัว
แล้วถ้าเกิดลุงก็หาเองมึงก็มองแบลลี่ไว้ก็ได้
แบจังมีคนแนะนำให้แบจัง โอเค
ยาวๆไป
ตอนนี้สล็อตเราว่าง9ครับ
สล็อตว่าง9
ครับ
ไหวชิว เดี๋ยวหาแป๊บเดียวก็เจอเดือคู่
ค่อยๆหาก็ได้ครับไม่ต้องให้มันเต็มเลย
มีคนหนึ่งที่จะเสนอครับตัวนี้ตัวเดินเกมมากับผมเคียงข้างกันเลยครับที่7 เยียไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
อะไรนะ
ไอ้มิลเลอร์ ไอ้มิลเลอร์ครับ
โอ้ยเคียกูนึกว่าจะพูดชื่อหวังปี้ออกมาแล้วเมื่อกี้
มิลเลอร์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 
รับคำท้าเดี๋ยวเจอกันปายอน
คู่มาตลอด
เจอกันพายอนไม่ต้องกลัวรับคำท้าอยู่แล้ว
ถ้าลุงหายก็ได้เลยครับลุงให้ลุงหายเองเลย
แต่มิลเลอร์มันเข้าหรือเปล่าแต่มิลเลอร์มันดีมันเล่นดี
ใช่ครับเพราะมันตัวเดินเกมเลย
ไม่นะ
คำพูดมันในนี้ตลอด
ถ้าจะให้หากัน อย่างละคนอ่ะมันทำได้ ก็ตั้งเป้าไว้เลยเนี่ยอย่างละคนไอเวทหนึ่งชลิปหนึ่ง ไอจุกหนึ่ง <coughs> อย่างเงี้ย มากูเรียกชื่อออกมาดิมา หามา9 คน เดี๋ยวคัดอีกทีนึงให้มันอยู่ไปก่อนไอเวทหนึ่งออกมา ไอชลิปหนึ่งไอจุกออกมาหนึ่ง
มาแล้วดิหาคนพร้อมลั่นได้ดิเบสเดี๋ยวหาคนพร้อมลั่นดิเบส
ลอนออกมาหนึ่ง แบลลี่ออกมาหนึ่ง
อันนี้คืออะไร
ไอ้บ๊อบออกมาหนึ่ง
ลุงให้หาคนเรียกไปให้หาคน
ไอ้แฟงออกมาหนึ่ง ไอ้พักออกมาหนึ่ง กี่คนแล้วนับดิ
4 5 6 7 8ครับลุง
อ่ะกูเป็น9กู1งั้นแต่ละคนก็ต้องหามาแค่นั้น หามาคนที่ชอบไม่ต้องนานไม่ต้องรีบก็ได้ แค่หามาใครที่ถูกสเปคมึงเจออะ แค่นั้นเอง
โอเคพี่
นะ
โจทย์นี้ทำไมรู้สึกแบบ
มาแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับไอ้โคอีดิว่ามันจะยังไงไป
เอาแน่ ใส่เราสุด
ครับครับครับ
ใส่แล้ว
ครับ
แต่ฝากท้ามาครับเริ่มต้นใหม่ได้อยู่แล้วได้ทุกเมื่ออยู่แล้วไม่ต้องกลัว ได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว <coughs> มันต้องเดิมพันสูงๆหน่อยนะ จริงๆอ่ะ มันต้องเดิมพันสูงๆหน่อยนะ เดิมพันแบบปะติ๋วไม่น่าเล่นนะ มันต้องเดิมพันสูงๆหน่อยนะเว้ย ขอทิ้งทวนสวยๆสักภาพหนึ่งหน่อยเถอะว่า
ตอนที่แบ่งข่าวกับดำรอคอยวันนั้นอยู่นะครับพี่
เรียกโคเอ๋หน่อยครับพี่โน
ครับครับผม เจ้าที่เรียกขนาดนี้
เวลาผมเหลือแค่ปีนี้ปีเดียวนะ
เดี๋ยวพี่เชิญหมอ
แต่ว่าเมื่อกี้
อะไรนะ
ไม่ใช่
เชิญหมอที่หน้าทีซี
มันเสียงท่านดังเลย ลั่นเข้าหูเต็มๆเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยสะดุ้งอ่ะ
โอ้ยยังครูขายกันขนาดนั้นน่ะ
อยู่ดีๆเขาเรียกผมฟ้า
ครับ
เหรอ
ผมก็บอกใครพ่อ
คือเคยเรียกป้า
ว่าไงมัน
ใครเรียกป้า
อะไรนะ
ใครเรียกป้า